สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวทางกาดเต่านะคะ พอดีว่ามีธุระนิดหน่อยมาทางนี้นะคะ เก็บภาพบรรยากาศทางนี้มาให้ FC ได้ชมนะคะ เหมือนกับทางกาดฟ้าแหละ เขาก็เริ่มไถนาหว่านกล้ากัน เส้นทางก็เหมือนเดิม ก็หวังว่าอีกหน่อยก็คงจะขยายนะคะ เทเส้นทางคอนกรีตขยายออกกว้างกว่านี้อีกนะคะ รถใหญ่สองคันสวนกันมาก็ อีกคันหนึ่งก็ต้องได้ลงข้างทาง คาดว่าน่าจะอีกไม่นานนะคะ เขาคงจะทำถนนคอนกรีตขยายทางให้กว้างกว่านี้แล้วล่ะ ดูหินกองอยู่สองข้างทาง โอ้ เขาทำแล้วจริง อีกไม่นานนะคะ ทางนี้จะได้สัญจรถนนที่กว้างขึ้นนะคะ นี่เขาดำนากันแล้ว บางพื้นที่ก็ดำนาเสร็จกันนานแล้วนะคะ ต้นข้าวก็ข้าวเขียวเลย บางเจ้าก็ยังเพิ่งดำนะคะ ทางหมู่บ้านหนองอ้อนี่ที่ติดถนนนี่ก็ยังเพิ่งไถนะคะ เขาทำนาปรัง ทำนานาปีแล้วก็ทำนาปรัง จากนาปรังแล้วเขาก็จะไถมาทำนาปีต่อ นี่ถอนกล้านะ ถนนเส้นทางนี้ขรุขระมากนะคะ ถนนไปทางพระธาตุจุกเป้งผ้า หรือว่าน้ำตกหัวยาง น้ำทางนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเหมือนกัน ไถแห้งไว้แบบนี้เลย ไม่ได้มานานแล้วนะคะ ถนนเส้นนี้ ตอนเป็นวัยรุ่นนี่มาบ่อยๆ เดี๋ยวนี้นี่ประมาณปี 2 ปีแล้วมั้ง ไม่ได้มา เพิ่งมา ปีนี้เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ เส้นทางนี้ มาคนเดียวนะ เส้นทางเข้าหมู่บ้านบ้านแงนนะคะ ประตูเข้ามา พอดีว่ามีธุระที่บ้านแงน <laughs> นิดหน่อยนะคะ ก็เลยมาเที่ยวแถวนี้นะคะ ยังไม่ได้มานานด้วย สร้างถนนดีมากแล้วตอนนี้ เทคอนกรีตไปหมดเลยนะ แล้วก็ทำซุ้มประตูสวยงามมาก เพราะเขามาสร้างโรงเรียนสร้างอะไรแถวนี้ ที่บ้านแงน จายหลงแก้ว แล้วก็ซิมหักนี่น่าจะอยู่บ้านอยู่มั้ง <laughs> ไม่ได้เห็นนานแล้วนะ ถึงหมู่บ้านเขาแล้วนะ แต่ว่าเขาสร้างบ้านใหม่
มันนุ่งยอดทางไหน เข้ากับตี้ อันลักไฟเนี่ย ปีเข้ากับเต้าผู้ไหน ภายในเฮือนสองจันไหน
ไปนาเสียค่ะ ทางนี้เขาสร้างบ้านใหม่กันเป็นส่วนใหญ่นะ ไม่ได้มานานแล้ว คือจำไม่ได้เลยล่ะ เจ้าโห มีรถกันอีกหมดอ่ะ อยู่กันกี่ก่อคะน้องเนี่ย
สี่ก่อ จำว่าเนาะ
จำไปเนาะ
จะไปเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านแงนเขาต่อนะ เคยมาตั้งแต่เขาสร้างใหม่ๆ แล้ว ซิมฮักพาชมตอนนั้น ตอนนี้คือเขาสร้างเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีนักเรียนเยอะมาก เขาบอกมีเป็น 100 กว่าคน จะมาดูอีกครั้งนะ <laughs> ไม่ได้มานานมาก โรงเรียนบ้านแงน เข้าไปดูในวิหารเขาก่อนนะ กราบพระประธาน ในนี้เขาก็มีสอนนะ สอนหนังสือ สอนภาษาอังกฤษนะ หลายท่านก็น่าจะเคยมานะคะ ทางไทย FC ทางไทยเขา ว่าคนไทยเขาก็มาช่วยมาบริจาคของที่นี่กันเยอะมาก มันเป็นวัดใช่ไหม แล้วเขาก็สร้างโรงเรียนนะคะ หลังวัดเนี่ยแหละ ตอนนั้นมาเขาเพิ่งสร้างเองนะ <laughs> มาตอนนั้นอะ ตอนนี้ก็คือสร้างเสร็จแล้วนะคะ มีเด็กนักเรียนมาเรียน แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่นี่นะ 100 กว่าชีวิต ทั้งครูด้วยใช่ไหม นี่ดูสิ เณรน้อยเยอะมากเนาะ มันมุงดินโคมันเนาะฮะ เมื่อตู้มาเปิ้นก็หาเฮ็ดกันเนี่ย มาตอนนั้นก็คือเขาเพิ่งสร้างนะ ตอนนี้เขาสร้างเสร็จแล้ว มุงกระเบื้องดินโขนะคะ รับกับธรรมชาติเขียวขจี มองแล้วสบายตามากนะคะ ตอนนั้นยังเป็นป่ารกร้างอยู่เลยนะคะ ตอนนี้เขาสร้างไว้แบบเป็นโรงเรียน <laughs> เณรน้อยเยอะมากนะ เข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็เด็กๆ อะ เด็กนักเรียนอะ ตอนนั้นมาเขาเพิ่งสร้างประมาณได้สองหลังเองมั้ง ก็ใครที่อยากบริจาคอะไรมาก็ติดต่อมาทางซิมฮักหรือว่าจายดวงแก้วเขาได้เลยนะคะ โรงเรียนบ้านเงียน เด็กเยอะมาก เด็กเล็กด้วยนะคะ การเรียนการสอน โอ้ แดดร้อนมากด้วย สอบถามนะคะ ครูเขามีเก้าคนนะคะ นักเรียนประมาณ 120 คนนะคะ ครูเขาบอก นี่ สนามเด็กเล่น เด็กเล่น <laughs> แดดร้อนไปหน่อยนะ သွၼ်လိၵ်ႈလၢႆမဵဝ်းၶႃႈၼႆႉ တီႈၼႆႈ။ ဢေႃႈ။ เขาสอนแต่เด็กๆ นะคะ ก็อนุบาล นี่ตรงโน้นเขาก็กำลังสร้างอยู่ก็มีนะคะ ข้างบนโน่นอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างอะไรอีกนะคะ ก็รองรับเด็กนักเรียนนะ น่าจะมาเรื่อยๆ เหมือนเขาเอาเด็กมาฝากอะแหละ เด็กเล็ก เด็กอนุบาล พ่อแม่เขาไปทำงาน เขาจะมาฝากครูพี่เลี้ยงเขาเลี้ยงไว้นะ <laughs> เด็กๆ อะเนาะ แดดร้อนขนาดนี้เขายังเล่นชิงช้า ပီႈၼွင်ႉဢႃႇၶႃႇတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁဵၼ်းၼႆႉမူတ်းၼႆႉ။ พี่น้องชาวอาข่าที่นวลหล้าเคยไปเที่ยวน้ำตก เขามาเรียนที่นี่นะ เด็กๆ ตัวร้อนขนาดนั้นก็ไม่หวั่นนะ <laughs> สุดยอด <laughs> อ๋อ เขาก็ไม่เอาร่มไปวางตรงร่มไม้หน่อยเนาะ มาตากแดดซะ มีทั้งชนเผ่าอาข่า แล้วก็ลัวะ หรือว่าปรังนะคะ ที่มาอยู่ที่นี่ ไทยใหญ่ ไทยเขิน อะไรน่าจะมีหมดอะ ค่ะ เอาเด็กๆ มาฝากเลี้ยง จายดวงแก้วนี่น่าจะไม่อยู่ ไม่เห็น ไม่รู้จักบ้านเขาด้วย จายดวงแก้ว ซิมฮัก ตอนนั้นคือซิมฮักเป็นคนพามานะคะ ตอนที่เขาสร้างใหม่ๆ อะ มากับฟองทิพย์สองคนมั้งตอนนั้น จำได้ หลายปีมากเลยอะ โอ้ย เรียนกันดีๆ แล้วเซิงเลยแต่นั้นนะ ละอ่อนปอจายเนี่ยเนาะ <laughs> ก็การเตะ ตัว ตัว นั่งดูเด็กๆ เขานะ นั่งเดียวกันเถอะ เรามาคุดไงมาดิ ตลก อ้าว ระฆังช่วยไว้ โอ้ย หลายยกมากอะค่ะ ระฆังช่วยไว้ ไปแล้ว ก็พามาชมนะคะ บรรยากาศโรงเรียนบ้านแงนนะคะ หลังจากไม่ได้มาหลายปีแล้ว มาดูเด็กๆ ก็สนุกสนานผ่อนคลายดีนะคะ ก็ตามภาษาของเด็กเขาเนาะ <laughs> อย่างที่บอกนะคะ ครูประมาณเก้าคนนะคะ แล้วก็นักเรียน 120 คนนะคะ บอก ก็ใครที่อยากจะร่วม คือช่วยบริจาคอะไรก็ช่วยมานะคะ อุปกรณ์การเรียนอะไรเนี่ยแหละ เพราะว่าเด็กๆ เยอะมากนะคะ แล้วก็เขารับเลี้ยงเด็กเล็กด้วยนะคะ พ่อแม่เขาไปทำงานเนาะ เขาก็จะรับเด็กมาเลี้ยงตรงนี้นะคะ แล้วก็สอนหนังสือด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเณรนะ เณรก็อาศัยเขาจะอยู่ที่วัดนี่เลย ตอนนั้นยังเป็นป่าอยู่เลยนะคะ ตอนนี้คือเขาสร้างพัฒนาไปเยอะ แล้วก็มีคนบริจาคมาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เคยเห็นใน YouTube นะคะ ของยูทูบเบอร์ของหลายๆ ช่องอยู่นะ ที่เข้ามาถ่าย ก็มาดูครั้งที่สองนะคะ <laughs> หลังจากที่เขาสร้างเสร็จแล้ว ซึ่งมาดูครั้งแรกเหมือนกัน มาครั้งแรกเขาเพิ่งสร้าง ครั้งที่สองก็คือเด็กๆ เขาสอน มีการเรียนการสอนนะคะ ตอนนี้เราถึงคาบเรียนนะคะ ระฆัง <laughs> เมื่อกี้เห็นมวยอยู่ ระฆังต่อยช่วย <laughs> ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ คือมาเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ให้ FC ได้ชมนะคะ โรงเรียนบ้านแงนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่อง Noonlar Kengtung ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ